นี่นะครับ
กดยัง ค่ะ
ต้นเองก็ลงของเราทำไมเนี่ยต้น
วันนี้นะเราจะมา
อืม ลบไม่ได้อ่ะ
เล่นเกมไอ้พวกอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรมันแค่ชื่อชื่อเพี้ยนไม่หน่อย
นี่นะเกมไก่อะ
แล้วเราสร้างแบบไหมวอซีแล้วให้เราเขียนแบบนั้นเหรอ
แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นคนเดียว
น่าสงสารเลยว่าถ้าลงของเราเฟี้ยวเลย
แต่ก็มีคนหาให้เราอยู่
เฟี้ยวก็เจียวงกเลย เดี๋ยวเราสร้างได้อีกเดี๋ยวเราก็ลงใหม่
อืมต้องรออีกนะ มันจะเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เราเล่นแบบไม่ให้เองลง
จำคนที่ชื่อเจี๊ยบได้
เป็นอีกแล้ว
ไม่มีอะไรวะ
ไหม เจี๊ยบเหรอ
ลบได้ไม่ใช่หรอไอ้ต้นมันไม่ยอมให้ลบอ่ะมันเข้า YouTube ไปแล้วอ่ะ
เป็นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ มาแล้ว มันโหลดแล้วไง
มันลบได้อีกต้องเข้าไปลบใน YouTube
คือคนใช้ที่อยู่บ้านคุณ
ถ้ามีเสียง
เข้าไปลบให้
ในวันนั้นน่ะ
แทรกร้องก็ขอโทษด้วยนะ
ลบไม่ลงไม่ได้แล้วลงแล้วคือลงเลย
ได้ยินเสียงหรือเปล่า
อืม
คุณรู้หรือเปล่า ว่าเธอหายไปไหน
จะเข้าไปดู ว่าอะไร
ถ้าคุณไม่พูดเนี่ย
คนรักนะคะ
ผมก็คงจะลืมไปแล้วนะ
มันรอมาก
ถ้า คนที่ชื่อเจี๊ยบ ไม่รู้ไม่เห็นอะไร
นี่
แล้วทำไมหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นไม่มีใครเห็นเธออีกเลย ทำไม หรือว่าคุณนัดคนที่ชื่อเจี๊ยบมา
อย่าบาดตาเขาตาก็อยากเอาให้
ลูกต้องบอกยายดิยาย
ไม่เอาใจก็มาให้หนูโทรศัพท์มาไม่ใจเหรอ
โทรศัพท์ยายของใคร
แล้วด้านหลังหัว
แม่
นี่
นี่ตรงนี้ตรงเนี้ย
โน่นลูกของยาย
ตอนนี้คุณมินเขาเป็นพวกเดียวกันกับเราแล้ว
ว่ายังของชา
ของยาย
มันรอมาแล้ว
แล้วนี่จะไว้ใจหมอนี่ได้ยังไง
ถามยายดิของยายเปล่า
เน็ต
คุณวินมีส่วน
อะไร
ไม่มี
เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ครอบครัว
โทรศัพท์
ทำไม
เขาทำ เขาก็อยากรู้ความจริงเหมือนกับเรา
นะ
อันไหน
นู่นของยาย
ของยาย
เออ
แต่ไม่ไว้ใจเขา ตอนนี้เราไม่มีเวลามาทะเลาะกันแล้วนะ
มาแล้ว
เราต้องรีบหาตัวเจี๊ยบ
ไทยตูไทย ไหนอะ เหรอ เราจะเอาภาคไทย โอเค ภาคไทยมีห้าแถบแต่มีสามสี น้ำเงินขาวแล้วก็สุดท้ายอะไร แดงนั่นเอง เราจะพิมพ์นะ คำว่า P O O แล้วก็กด P K
เราจะไปดู YouTube ค่ะ
ไป นี่นะเราจะเริ่มเล่นกันแล้ว เห็นหน้า เห็นหน้าไหม
ข้าเขาลงใน YouTube เสียเวลา เองลบเป็นเหรอ ข้าดูแล้ว แล้วไหนเองบอกว่าลบไม่ได้แล้ว
แล้วบ้านผู้กำกับ
มันต้องไปหลายโลกมาก เนี่ยคือเราขี่เครื่องบินไปเลยอะ ว้าย มันตลกเนาะ แต่เราคงต้องรีบเล่นกัน โอ้โห สายฟ้าแรงมากเลย
ขอหน่อยให้เราไม่ใครไม่เอา อยากเล่น ค่อยขายที่หลังสิ
โอเค น่ากลัวมากเลยไก่ตัวใหญ่ๆ โอเคนะ ต่อไป กำลังจะ ไปละ อุ้ยมันเป็นแบบเนี้ย แต่มันคงแรงอยู่เนาะ อุ้ยระเบิดเลยอ่ะเรา ถ้าไม่ไก่โดนเราแน่เลย เราอ่ะต้องห้ามให้ไข่ไก่โดนเราด้วย เพราะว่าไข่ไก่มันเป็นระเบิด นั่นอ่ะเราจะตายแบบนี้อ่ะ ก็เกิดใหม่ ซึ่ง เราไม่อยากให้โดนเลย วิแฮมเบอร์เกอร์เราชอบกิน เก็บได้ด้วย <laughs>
ไอสีเหลืองระเบิดได้
อันนี้แกอืมตายเลย เกิดใหม่เกิดใหม่
เพราะไข่สีเหลืองระเบิดได้
ไก่สีเหลืองมันร้ายแรงไง มาใหม่อีกแล้ว
อย่างง่ายอ่ะพวกแบบนั้น
อุ๊ย ตายไปแล้ว
ยิงใส่เรา
โคตรง่ายเราเรายิงแค่ตรงกลางแค่นี้ก็ชนะแล้ว
ผู้ชายให้มันสูงๆดิ
เออ
เราอยู่แค่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวมันก็วนกลับมาใหม่
อยู่ในตรงกลางแหละการ์ตูนมันก็ชนะหรอก
ยิงยิงยิงเล่นไปเรื่อยๆตรงกลาง
เออ อ้าวแม็กหมด อย่าขยับไปกะอย่างอื่น
ก็ไข่อ่ะ
โทรศัพท์การ์ตูนอยู่ไหนการ์ตูน
อุ้ยตาย
บอกขอโทษที่มีเสียงรบกวน
นะ
ขอโทษที่มีเสียงแทรกซ้อนนะ มันตายแล้ว น่าสงสารมันจังเลย ค่ะเกมนี้ก็ขอจบแค่นี้นะ บ๊ายบาย